ครับสวัสดีนะครับผมพี่ๆน้องทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับผม VOG สุดนะครับ วันนี้เราจะมาดูไลฟ์วิ่งของแผนที่ Magic Music City นะครับผมถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไลฟ์วิ่งที่ผมจะมาบอกนี้เป็นไลฟ์วิ่งในการไม่กด Heavy Brake นะBraking Heavy Brake Over Drift นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path.
โอเคนะครับผมก็มานะครับผมสนามแผนที่ Magic Music City นะครับผมก็โอเคเปิดตัวก็ลายนี้จะเป็นลายตามที่บอกนะครับผมว่าเป็นลายไม่ใช่ Braking Heavy Brake Over Drift นะครับ เป็นลายของผมใช้สมมติผมจะใช้เป็น 45 องศา แล้วก็ Braking นะครับผม Braking Drift นะครับโอเค เราก็ไปเริ่มเลยครับผมในการอธิบายรายละเอียดนะครับผมว่าเราจะต้องไปตรงไหนมั่งเนาะ เปิดตัวก็ snap ตามปกติเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เนาะ และอ้าว เหมือนก็คือทำเป็น L1D แหละนะครับผม ก็ คล้ายๆเหมือนทำ L1D แหละหรือว่าจะทำเป็น 45 องศาก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น W C W เลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็ดีดมาครับผมดีดมาแล้วก็คลิก turn นะครับผม ดีดแล้วก็เต็บเบรกนิดนึงให้หน้ารถมันตรงนะครับผมแล้วก็คลิก turn นะครับ ส่งตรงนี้นะครับผมให้เหยียดแท่น speed นะครับผม ให้ข้ามเป็นฝั่งตรงนู้นนะครับผมเหยียดแท่น speed แล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะครับผม เหยียดแท่น speed แล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะครับ อย่าเหยียดแท่น speed ไปไกลนะครับผมให้เหยียดข้ามมาฝั่งตรงนี้นะ ถ้าเราเหยียดข้างถ้าเราเหยียด speed มาตรงปลายเนี่ยเวลาเราจะดีดนะครับผม ก็คือเราไม่ได้ทำ heavy brake over drift มันจะ ทำให้รถไหลหรือว่าออกตัวช้านะครับผมให้ผมแนะนำให้ออกเหยียดแท่น speed มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวเป็นเหมือนทำ L1 ดีเลยนะครับผมหรือว่าจะทำเป็น 45 องศา ก็ได้แต่ว่ามันเป็นก็คือทำ L1D แหละนะครับ โอเคทำ L1D แล้วก็กดเบรกนิดนึงให้รถจัดหน้ารถให้ได้ก่อนแล้วก็เป็น CW W นะครับเป็น L1D เข้าไปนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เหยียดดาวเหมือนเดิมครับผมตามที่คลิปที่แล้วที่ได้อธิบายในการของ Heavy Brake Over Drift นะครับผม โอเคแล้วก็เลี้ยว mini boost มานะครับตามปกติ ส่วนตรงนี้เวลาลอง ลงพื้นแล้วใช่ไหมครับเหลือ เรากด flying แล้วใช่ไหมครับก็คือเหลือแค่ landing แต่ว่า landing เราอย่าเพิ่งกดนะครับผมเก็บ landing เอาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ทางการ เลี้ยวเป็น 45 องศาก็คือกดตัว เลี้ยวแล้วก็ตัวดีนะครับผมให้ นานนิดนึงให้จัดหน้ารถให้ตรงกับไอ้ ขอบ ก็คืออย่าให้ชนขอบนะครับผม เห็นไหมผมกดสักประมาณน่าจะได้สักประมาณ 1.5 วินะครับผมกดเลี้ยวแล้วก็กดตัวดีนะครับผม กดค้างเลยนะครับผม นี่ครับผมพอกดเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการกดตัวเลี้ยวทางด้าน ขวานะครับแล้วก็กดท่านเลี้ยวทางด้านขวาแล้วก็กดเป็น C W นะครับผมมันจะเขียนว่า landing ใช่ไหมครับผม ก็คือ landing อันที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้กดใช่ไหมมันก็จะ CW ก็คือ landing แล้วมันก็จะเป็นแล้วก็เหลือ มันจะได้ mini boost มาหนึ่งอันก็คือ W C W W นะครับ แล้วก็ปรับหน้ารถให้ตรงนะครับผม ตรงมุมขอบเลยนะครับ มุมขอบเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ไหมตรงแท่นสีเหลืองๆนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ทำการ เลี้ยวเป็นเหมือน I1 D เลยนะครับผม เลี้ยวเหมือน I1 D เลยนะครับแล้วก็ D มาเลี้ยวเหมือน I1 D แต่ว่ามันจะคล้ายๆเป็นเหมือน 45 องศานะครับผม แล้วก็ทางการ braking D ก็คือการ ติดเบรกกดเบรก2ครั้งนะครับผม แบบไวๆนะครับแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ แล้วก็ braking disc แล้วก็ braking ในโต เสร็จแล้วก็กด CWW ไปเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นของในสามารถจะตรงนี้จะทำเป็น มันเป็น ตัว V คล้ายๆทางโค้งตัว V นะครับผมตรงนี้มันจะเป็น ในการเป็น 45 องศามากกว่าการทำ Advanced Drift แต่ว่า มันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นไปแล้วก็มันก็เลี้ยวใช่ไหมครับผมก็คือเราจะทำเป็น Advanced Drift 45 องศามันจะยากนิดนึงก็คือผมแนะนำให้มาไกลหน่อยไกลโค้งไกลขอบทำโค้งสีเหลืองๆนิดหน่อยมันจะได้ไม่ชนนะครับผม ก็ทำการโค้งของสีเหลืองๆเลยครับผม โค้งตรงสีเหลืองมาแล้วก็ กดเบรก2ครั้งนะครับผมตักในโตเลยเหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็น 45 องศา แล้วก็ C W W ไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เลี้ยง mini boost มาครับผม Flying Landing นะครับผมตรงนี้ก็เป็น 45 องศานะครับผม เพราะว่า ลายนี้จะเป็นลายของ 45 องศา Advanced Drift นะครับผมแล้วก็ Braking Drift กดเบรก2ครั้งนะครับผมไม่ใช่ Braking Heavy Brake Over Drift ไม่ใช่ลายนี้นะครับผม อันนี้ลายสำหรับคนที่กด ไม่ได้ Braking Drift Heavy Brake Over Drift นะครับ โอเคนั้นเราก็ไปแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็น 45 องศาก็คือเตะเบรกนิดนึง ให้จัดหน้ารถให้ตรงนะครับผมหรือว่าจะเบรกกดเบรก2ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็กด C W W ไป and 1 D นะครับ แล้วก็เลี้ยง mini boost มานะครับผม ตรงนี้ก็ ทำเป็น 45 องศาเลยนะครับผมคือเราจะโค้งตอนแท่งสีเหลืองๆไอ้ตรงปลายๆขอบ เราจะโค้งตรงนี้แล้วก็เตะเบรกนิดนึง กด braking disc แล้วก็กด C W W นะครับผม ส่วนตรงนี้เราก็โค้งเห็นไหมตรงสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับผม ตรงสามเหลี่ยมเนี่ย ตรงหน้ารถเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย เรากดเลี้ยวตรงนี้ กดเลี้ยวปุ๊บนะครับผมก็คือเวลาเราจะเลี้ยวได้พอดีนะครับผม แล้วหน้ารถเราก็จะตรงขอบสีเหลืองๆนี้นะ ตรงขอบสีเหลืองๆของที่เราจะโค้งไปนะครับผม ก็มันจะตรงแล้วเราก็ทำการ เป็น 45 องศานะครับผมหรือว่าคล้ายๆเหมือน Advanced เลยนะครับ <laughs> ก็กด เตะเบรก2ครั้งนะครับทางการตักเนโตนะครับ ตรงนี้ก็คือตอนที่เราจะเตะเบรก2ครั้งคือเราจะกด ตัวเลี้ยวทางด้านขวาก่อนแล้วเราค่อยเตะเบรกพอเตะเบรก2ครั้ง เตะเบรกให้ไวๆนะครับผมกดเบรก2ครั้งเสร็จเราค่อยกดเลี้ยวตัวทางด้านซ้ายนะครับผม กดเลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับผมก็คือเรากดเหมือน Advanced เลยนะครับเป็น 45 องศา กดเลี้ยวตรงนี้2ครั้งนะครับ 1 2 แล้วก็ ทางการเตะเบรก2ครั้ง กดเบรก2ครั้งนะครับผม กดเบรกปุ๊บ แล้วก็ กดเลี้ยวทางด้านซ้ายเลยนะครับผมก็คือปักหน้ารถให้ตรงนะครับ ให้ได้มุมที่ต้องการนะครับผม ก็ทำเป็น CWW นะครับผมก็คือเหยียดแท่นสปีดไป ส่วนตรงนี้ก็ดิสมาเป็น ดิส แล้วก็คิดเทิร์นนะครับผม ก็คือการเป็น 45 องศาให้ได้ ดิสมาได้พอเหมาะ ที่เราจะไปแล้วเราก็ทำการคลิปเทิร์น พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการกดในโต เป็น CW นะครับผม แล้วก็กด flank in เป็น CWW ไป แล้วก็เลี้ยวมินิบูทไปครับ อันนี้ตามที่บอกนะครับผมไปข้างๆเลยนะครับผม ไม่ต้องขึ้นแท่งข้างบนนะครับถ้าขึ้นแท่งข้างบนก็คือ มันจะเสียหลัก ในการที่เราจะไปโค้งหน้านะครับผมอย่างเช่นนี้ นี่นะครับผม ก็กดไป flying in landing ตามปกติที่คลิปที่บอกไปก็คือ กดในโตอันนี้ผมทำพลาดนะครับผมเพราะว่าความเร็วมันเร็วเกินผม ปรับ ตอนนั้นรถได้ไม่คงที่นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับว่าทำยังไงมั่งเนาะ ตรงนี้นะครับผม ดูแล้วไปแกะเอานะครับว่าทำไงก็คือโค้งนี้คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับที่ดูให้ดูนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ทำเป็นCWW ตามปกติก็คือเหมือนทำ I1 Disc เลยนะครับผม ไปนะครับ เลี้ยวนี้มาก็เป็น 45 องศานะครับผม 45 องศานะครับ หรือว่าจะทำเป็น I1 Disc ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น 45 องศานะครับผม มันจะไวกว่านะครับ กดมา 45 องศาเต็มเบรกนิดนึงก็คือ CWW นะครับผม อันนี้เหมือนเดิมเมื่อกี้เลยครับผม เลี้ยวเหมือนเดิมเมื่อกี้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องเก็บไนโตรให้ได้2อันนะครับผม โค้งตรงนี้จบโค้งตรงนี้เราต้องเก็บไนโตรให้ได้2อันนะครับ เก็บไนโตรให้ได้2อัน ส่วนตรงนี้เราก็เลี้ยว mini boost ต่อจาก ไนโตรเมื่อกี้นะครับผม ให้ไปถึงแท่น speed นะครับ แล้วเราก็อยาก ข้ามแท่น speed มา อยู่ฝั่งนี้ เหมือนเดิมนะครับผม ให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราไม่ไปแท่น speed ตรงปลายนะครับผม เราให้ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ เพราะเราจะเลี้ยวโค้งได้ไวกว่านะครับ ก็ทำเป็นเหมือนเดิมเลย แอนวันดิสเลยครับผม นี่ก็เหยียบแท่น speed ปุ๊บ พอกด flying in เสร็จ แล้วก็อย่าเพิ่งกด landing นะครับผม กด flying in แล้วปล่อย landing เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการกดไนโตรแล้วก็ landing นะครับ ไนโตรแล้วก็ landing นะครับผม แล้วก็ทำการเลี้ยง boost ไป เลี้ยง boost ไปปึ๊บปึ๊บส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม กดตัวเลี้ยว กดตัวดีดนะครับ ให้นานนิดนึงประมาณ 1.5 วินะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งให้ปรับหน้ารถให้ตรงนะครับผม กดตัวเลี้ยว เลี้ยว พอได้แล้วครับผม เราให้กดเตะเบรกด้วยนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เรากดไนโตรใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่กดเตะเบรก2ครั้งก็คือจะไม่มีการตัดไนโตร เราก็คือจะกดเป็น CWW ไม่ได้ เราต้องตัดไนโตร กดเบรก2ครั้งด้วยนะครับ ตอนที่เราจะกดเบรก2ครั้งคือผมแนะนำให้กดตัวเลี้ยวทางด้านซ้าย ไว้นิดนึง ก็คือกดเบรก2ครั้งปุ๊บ พอกดเบรกเสร็จปุ๊บ เราก็จัดหน้ารถก็คือกดทางด้านขวานะครับผม กดเลี้ยวขวา แล้วกด C W W ไปนะครับผม ก็คือเหมือนอันแรกที่บอกก็คือให้อย่าเพิ่งกด landing นะครับผม แล้วกด C W W ไป ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมที่อธิบายไปเลยนะครับผม วิ่งตาม ที่อธิบายไปเลย โอเคนะครับผมก็ ผมมาแนะนำในการไลวิ่งแบบ วันนี้45 องศา braking ดิกด 2 ครั้งตึก ตักในโตนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเท่าที่วิ่งได้ก็1นาที 33.53 เสี้ยววินาทีนะครับผม สามารถเอาไปใช้เล่นได้นะครับผมสำหรับคนที่ทำ Braking Heavy Brake ไม่ได้นะครับ Braking Heavy Brake Over Drift ไม่ได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกด ติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ